สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว สำหรับคนที่มักท่องเที่ยว มักเลาะ มักเที่ยวตามธรรมชาติพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอยู่ท่าเรืออีกเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเมืองที่ผมอาศัยอยู่ นั่งรถมาตรงนี้ 20 นาทีครับ เป็นท่าเรือใหญ่อีกแห่งหนึ่ง ติดริมทะเลสาบ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามอีกหม่องหนึ่งคือกันครับ บรรยากาศสุดยอด เป็นทะเลเดียวกันกับเมืองที่ผมอยู่ เพราะว่าทะเลนี่เป็นทะเลกว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง แต่เก่าตรงที่เลี้ยวไปเห็น เป็นกำแพง เป็นทางย่างออกไป ผมเคยออกไปตึกปลาอยู่ครับ เคยไปตกเบ็ดตรงนั้นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิบ่ให้เข้าไปในหั้นครับ เพราะว่ามาเที่ยวก่อนนี้ ผมเห็นเพิ่นล็อกประตูอยู่ทางเข้า ซึ่งตรงนี้เป็นท่าทรายครับ สิมีเรือใหญ่ดูดทรายมาจากทะเล ซึ่งเพิ่นได้เอาทราย เอาเม็ดกวาดเม็ดทรายมากองไว้สถานที่ตรงนี้เต็มครับ บ่รู้ว่าเป็นของรัฐบาล หรือว่าเป็นของเอกชน ผมก็บ่มั่นใจข้อมูลตัวนี้ ซึ่งเห็นเรือใหญ่เพิ่นเข้ามา เอามาลงเรือ ลงทรายอยู่นี่ตลอดครับ ซึ่งเดือนก่อนนี่ผมมา แต่ผมเห็นประตูเพิ่นปิด เพิ่นล็อกโซ่ไว้ สงสัยเพิ่นบ่ให้เข้าไป อาจสิเป็นที่ส่วนบุคคลก็บ่จัก ทรายมาจากทะเลทั้งนั้นพี่น้อง เพิ่นอาจสิดูดมาจากหลายที่หลายบ่อน เพราะว่ามันเป็นทรายคนละสี ทรายละเอียด ทรายหยาบ ทรายขาว ทรายแดง มีเบิดพี่น้อง เพิ่นก็เอามาใช้บริการอยู่ในประเทศเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เบิ่งทรายกองนี่ สีออกสีขาวอมชมพูครับ แต่ว่าตัวนั้นออกสีเทา เป็นทรายหยาบ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทรายละเอียดอยู่ข้างในนั่นก็เป็นสีหนึ่งต่างหากครับ อาจสิบ่ทันแห้งหรือว่าแนวใด ออกสีขาวงามครับ แต่ละสี เป็น มองภาพออกมาแล้วงาม แสงแดดบ่ค่อยได้พี่น้อง แดดออก แต่ว่าท้องฟ้าปิดครับ ขี้ฝ้าค่อนข้างจะหลาย ซึ่งเป็นธรรมดาของประเทศแคนาดาเนาะ เพราะว่ายามนี้ท้องฟ้าส่วนใหญ่สิปิดครับ เป็นท่าเรือหม่องหนึ่งคือกันครับ เป็นเรือหาปลา ตอนผมมาอยู่ใหม่ๆ รู้สึกว่าสถานที่ตรงนี้เพิ่นจะบ่ค่อยมีเรือหาปลาครับ แต่ว่าตกมา 2 ปีนี้ เรือหาปลาเขามาจอดนี่ 10 กว่าลำครับ มีแต่เรือใหญ่ๆ พี่น้อง เรือหาปลา ซึ่งเป็นเศรษฐกิจ หาเงินได้ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง พวกชาวประมงหาปลาหาเงินได้ไว ค่าแรงค่อนข้างสูงพี่น้อง เป็นอิหยังที่ว่าเสี่ยงอันตรายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าออกหาปลาหน้าน้ำกว้างเนาะ ค่อนข้างอันตราย ค่าแรงก็ต้องแพงหน่อยหนึ่งคือว่า ซึ่งพวกชาวประมงนี่สิทำงานปีหนึ่งแค่ 3 เดือนครับ 2 เดือน 3 เดือน ที่เหลือเพิ่นก็หยุดปิดกิจการ เพราะว่าเรือบ่สามารถแล่นออกไปได้ ต่อไปหน้าน้ำม่วนนี้ก็สิกลายเป็นน้ำแข็งครับ ถ้าเกิดหิมะลง น้ำสิแข็งโต บ่สามารถแล่นเรือได้พี่น้อง สถานที่ตรงนี้สิเป็นแผ่นน้ำ แผ่นน้ำแข็งไปเลยครับ สามารถเอารถยนต์ลงไปแล่นได้พี่น้อง แม่น้ำกว้างๆ จะกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดนะ โอ้ เดี๋ยวไปแฮ่งงามพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทรายครับนะ เสียดายแสงแดดบ่ได้ กองบักใหญ่บักใหญ่ เบิ่งเพิ่นขนเข้ามาเรือแต่ละลำเนาะ บ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง สูงส่ำตึก ขนาดตึกอยู่สูงๆ เดี๋ยวไปยังความสูงบ่ส่ำทรายนี่ เบิ่งเพิ่นเอาเข้ามาแต่ละเที่ยว คือสิจักบ่เท่าใดตันเนาะ เรือแต่ละลำ เป็นกองเป็นกอง อยากกองส่ำกันหมด สงสัยเที่ยว เป็นเที่ยว เที่ยวละก็บ่จัก เพราะโดนๆ เห็นเขามาจอดเทื่อหนึ่งครับ ที่ผมเคยออกมาเล่นมาเที่ยว เพิ่นสิเอามาเทลงเป็นสะพานบักใหญ่ เทออกมาจากเรือใหญ่นะ เพิ่นปั่นออกมา ก็บ่รู้ว่ารัฐบาลบ่ หรือว่าเอกชน บ่ค่อยเข้าใจข้อมูลตัวนี้ ไป เดี๋ยวเราจั่งย่างเลาะย่างชมเข้าไปนำกันทางในเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งว่าหม่องเที่ยวหม่องอันนั้น ยังมีหม่องงามตาหลายพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะเข้าไปนำกันเนาะ ผมสิพาย่างเลาะเข้าไปทางในเบิ่งก่อน เสียอ่อนกองทรายพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็ยังเสียอ่อนอยู่ แต่ว่าย่างเข้าไปข้างในแล้วมันก็บ่เห็นสีงามปานนี้พี่น้อง สี ถ้าเกิดเฮาย่างไปข้างใน มันสิเหลียวกลับออกมา มันสิบ่ได้สีมันแนวนี้ พอย่างเข้าไปข้างในมันค่อนข้างจะไกลพี่น้อง เบิ่งนกเป็ดน้ำลอยเต็ม เป็นนกเป็ดจากธรรมชาติพี่น้อง ผู้คนบ่ก่อกวน มันก็บ่ย้านเฮาคือกันเนาะ เบิ่งระบบเซฟตี้เพิ่น เพิ่นเอามากั้นเรือใหญ่ ยางรถเส้นบักใหญ่บักใหญ่กั้น เป็นเรือประมงหาปลา ความอลังการของเรือใหญ่เพิ่น เรือแต่ละลำราคาบ่แม่นน้อยๆ พี่น้อง หลายสิบล้าน เทคโนโลยีครบทุกอย่างข้างใน ปานบ้านหลังหนึ่ง ปานทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งแหละ ย่างเลาะย่างเล่น เที่ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ต่างสูดบรรยากาศ น้ำเขียวดีขนาดพี่น้อง มีคนมาตึกปลาอยู่เด้นี่ เบิ่งกล่องไส้เดือนเพิ่น น้ำเขียว อู้ ยังบ่มีปลา ปลาซิวบ่ขึ้น บ่เห็นปลาซิว โอ้ พี่น้อง ภาพบรรยากาศรวมๆ เลี้ยวเข้าไปแฮ่งงาม เสียดายแสงแดดบ่ได้ ถ้าเกิดแสงแดดได้ ภาพสิออกมางามกว่านี้พี่น้อง รู้สึกว่าเรือค่อนข้างจะหลายครับเดี๋ยวนี้ พื้นที่น้อยๆ แต่ว่าเรือเข้ามาจอดเต็มเลย มีแต่เรือชาวประมงทั้งนั้น พวกชาวประมงเพิ่นออกมาหาปลา หาเงินค่อนข้างง่ายครับ แต่ว่าเสี่ยงจักหน่อยหาปลา ก็จะได้เงินดี เคยมีหมู่ไปทำงานลงเรืออยู่ แต่ว่าผมบ่กล้าไปนำเขา โอ้ สุดยอดธรรมชาติ สวยงามขนาด ถ้าเกิดแสงแดดได้ แต่สิออกมางามภาพเนาะพี่น้องเนาะ ตาสะออน โอเคครับ เดี๋ยวสิได้จบภาพบรรยากาศ จบคลิปไปส่ำนี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อสถานที่สวยๆ งามๆ เดี๋ยวเก็บมาฝากอีกครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ นะครับ isara Jongrak ครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย